สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้มี สิบ คู่มาฝากกันในวันเสาร์แบบนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับ ในรายการกัลโช่เซเรียอาโคโมเจอกับมอนซ่า หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ในเวลา สามทุ่ม ฟอร์มแย่พอกันทั้งคู่ครับ โคโมก็ไม่ชนะใครมา เจ็ด นัดติด มอนซ่าก็เช่นเดียวกันครับ ห้า นัดแล้วที่สะกดคำว่าชัยชนะไม่เป็นนะฮะ โอกาสจบเจ้าผมว่าค่อนข้างสูงครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปมอนซ่า หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ครับ คู่ที่สองครับในรายการกัลโช่เซเรียอา เอซีมิลานเจอกับเอมโปลีในเวลาเที่ยงคืน เอซีมิลานนั้นฟอร์มแผ่วไปอย่างเห็นได้ชัดครับ แล้วก็เพิ่งไปเยือนมาในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้ความฟิตไม่น่าจะเต็มที่สักเท่าไหร่ ผมมองว่าชนะครับ แต่ไม่น่าจะชนะขาดครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเอมโปลีครับคู่ที่สาม โบโลญญาเจอกับเอซีเวนิสในเวลาตีสองสี่สิบห้านาที เอซีเวนิสนั้นยังไม่ชนะใครนอกบ้านเลยนะครับในฤดูกาลนี้ วันนี้ต้องมาเยือนโบโลญญา ผมมองว่าเจ้าบ้านนั้นดูดีเกินกว่าที่จะแพ้คาบ้านครับ เชื่อว่าเจ้าบ้านนั้นจะเบียดเอาชนะไปได้ในที่สุดครับ สำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปโบโลญญาครับ คู่ที่สี่ครับ ลาลิกาสเปน บาร์เซโลนาเจอกับลาสพามัสในเวลา สองทุ่ม บาร์ซ่าเจ้าบ้านดูแผ่วไปใน สอง นัดหลังนะครับที่ล่าสุดเสมอเซลตาบิโก้ สองสอง แล้วก็แพ้เรอัลโซเซดาดศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ก็น่าจะเริ่มแผ่วไปจริงๆเลยครับ แต่สิ่งที่น่าจะฝากความหวังได้ก็คือเรื่องของฟอร์มการเล่นในบ้าน แต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะข้ามโจทย์ที่ได้มาครับ ประกอบกับผลงานการเจอกันที่ผ่านมาบาร์เซโลนานั้นก็ชนะลาสพามัสมา สอง นัดหลังสุดที่เจอกันในปีนี้นะฮะเมื่อเดือนมกราและก็เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเป็นการเฉือนเอาชนะไปทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปลาสพามัสครับ คู่ที่ห้าในรายการลาลิกาสเปนครับเรอัลบายาโดลิดเปิดบ้านพบกับแอตเลติโกมาดริดในเวลาตีสามแอตเลติโกมาดริดนั้นฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องครับจากทุกๆรายการนั้นชนะมา หก นัดติดต่อกันแล้วนะครับแถมในเกมล่าสุดบุกไปถล่มสปาร์ตาปรากมาในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาอีกด้วย เชื่อว่าเกมในวันนี้เรอัลบายาโดลิดไม่น่าจะต้านไหวครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปแอตเลติโกมาดริดครับมาถึงคู่ที่หกครับซึ่งเป็นคู่เด็ดประจำวันนี้ด้วยนะครับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งอย่าลืมครับว่าเรามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันในคู่นี้ครับกับการทายสกอร์ว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลในวันนี้จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่ครับวิธีการร่วมสนุกไม่ยากเลยครับเพียงแค่พิมพ์ลงมานะครับว่าคู่นี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ลงไปในช่องคอมเมนต์ครับและอย่าลืมแคปรูปคำตอบที่เพิ่งพิมพ์ลงไปเนี่ยส่งไปในกลุ่มอีกทีครับเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะครับหรือว่าก่อนเที่ยงคืนครึ่งนะฮะไม่แน่ครับวันนี้ผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณก็ได้ครับส่วนแนวทางของคู่นี้เหมือนเดิมครับผมขออนุญาตส่งให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราเท่านั้นทางเข้ากลุ่มผมปักหมุดไว้ให้อยู่ใกล้ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเลื่อนลงไปเดี๋ยวเจอเลยครับเดี๋ยวผมส่งให้ ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มก่อน สองทุ่มนะครับ คู่ที่ เจ็ด ในรายการพรีเมียร์ลีกครับคริสตัลพาเลสเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเวลา สี่ทุ่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดน่าจะเก็บ สาม แต้มในเกมนี้ได้ไม่น่ายากครับเมื่อพิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับเจ้าบ้านคริสตัลพาเลสเองในรายการนี้ สิบสอง นัดที่ผ่านมานั้นโดนยิงรวมไปทั้งหมด สิบเจ็ด ประตูแล้วก็ชนะไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับคู่ที่ แปด Nottingham Forest เปิดบ้านพบกับ Ipswich Town ในเวลา สี่ทุ่มครับ Nottingham Forest เพิ่งจะแพ้ติดต่อกันมา สอง นัดครับ โดนยิงรวมไป หก ประตูสวนทางกับ Ipswich Town ครับที่ทำได้ดีครับกับ สาม นัดหลังชนะมาทั้งสเปอร์แล้วก็เสมอกับ Manchester United ไปในเกมล่าสุด เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป Ipswich Town ครับคู่ที่ เก้า ครับวูฟแฮมตันเจอกับบอร์นมัธ เอฟ ซี ในเวลา สี่ทุ่มวูฟแฮมตันกำลังเข้าฟอร์มเลยนะฮะหลังจากที่พวกเขาไม่ชนะใครมาแต่ว่ากลายเป็นว่า สี่ นัดหลังนั้นไม่แพ้ใครเลยครับชนะไป สอง แล้วก็เสมอไป สอง ยิงรวมไปทั้งหมด สิบ ประตูสวนทางกับฟอร์มของบอร์นมัธมากเลยครับที่แพ้มา สอง นัดติดโดนถลุงไป ห้า ประตูครับแล้วฟอร์มการเล่นเนี่ยดูค่อนข้างน่าเป็นห่วงด้วยครับสำหรับ สอง นัดที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปวูฟแฮมตันครับคู่ที่ สิบ เบรนท์ฟอร์ดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในเวลา สี่ทุ่มเลสเตอร์นั้น สี่ นัดหลังนั้นยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไป สาม แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมขณะเจออิปสวิชยังทำได้แค่เสมอครับวันนี้ต้องมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่ฟอร์มการเล่นในบ้านของพวกเขาแข็งแกร่งเหลือเกินครับชนะไป ห้า จาก หก นัดยิงรวมไปทั้งหมด สิบแปด ประตูเกมรุกก็ดุเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปเบรนท์ฟอร์ดครับและนี่คือ สิบ คู่ประจำวันนี้ครับถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ด้วยกันไปแบบนี้ในทุกๆวันครับส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ